สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ น้องเมย์ชัยรุ่งเรืองยนต์สาขาอำเภอกันทรลักษ์นะคะ วันนี้จะพามาชมสวนทุเรียนของดีของดังของขึ้นชื่อในจังหวัดศรีสะเกษค่ะ แล้วก็เป็นอำเภอกันทรลักษ์นะคะ เราอยู่กันที่สวนตาทองนะคะอำเภอกันทรลักษ์ ทุเรียนภูเขาไฟนะ
ค่ะชื่อเอาชื่อเล่นเนาะ
ได้
ค่ะชื่อเล่นชื่อครูจีนนะคะ
ชื่อเล่นชื่อปอแปะจ้า
ค่ะ
ค่ะเป็นเจ้าของสวนตาทองนะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะจริงๆเจ้าของสวนก็คือตาทองนั่นแหละวันนี้เป็นลูกสาวเจ้าของสวนค่ะ
ค่ะ อันนี้เป็นทายาทนะคะเป็นขอชมทุเรียน
ใช่ ค่ะ
ว่าวันนี้มีออเดอร์เยอะมาก
ใช่แล้วค่ะ
เดี๋ยวไปกันเลยค่ะ
ค่ะตามมา ค่ะจริงๆแล้วนะคะ ถ้าพูดถึงเรื่องของพันธุ์ทุเรียนเนาะเราจะรับมาจาก
ค่ะ
ภาคตะวันออกหรือไม่ก็ภาคใต้ระยองแล้วก็จันทบุรีแต่ทีนี้พอพันธุ์มันมาถึงบ้านเราเราก็มา เอาลงมาดูแลบำรุงรักษาแล้วก็พอถึงระยะของมันเราก็เอาลงดินซึ่งการที่ทุเรียนของ ภูเขาไฟของเราเนี่ย ที่มัน แตกต่างจากทุเรียนที่อื่นนั่นก็คือว่า แร่ธาตุที่อยู่ใต้ดินของเรานะคะแร่ธาตุที่อยู่ใต้ดินของดินศรีสะเกษนะคะดินที่เขาเรียกว่าดินภูเขาไฟเนี่ยมันจะมีแร่ธาตุบางตัวที่มันทำให้ รสชาติของทุเรียนเราเนี่ยแตกต่างนั่นก็คือทุเรียนเราจะกรอบกรอบนอกนุ่มในกลิ่นฉุนไหมคะ
นมใน ไม่มีค่ะ
กลิ่นบางทีเราไม่มีกลิ่นเลยก็ว่าได้นะคะกลิ่นไม่ฉุนนะคะกลิ่นก็บางคนติดกลิ่นทุเรียนที่อื่นว่ามันเหม็นอย่างเงี้ยของเราไม่มีปัญหานะคะแล้วก็รสชาติก็หวานไม่มากนะคะหวานไม่มากแต่จะออกมันๆนะคะจะออกมันๆนิดนึงนะคะนี่คือ เกิดจากดินที่เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดศรีสะเกษนั่นก็คือดินภูเขาไฟนะคะ ซึ่งมันอาจจะเกิดจากแร่ธาตุที่มันอยู่ในดินนะคะที่มันสร้างความแตกต่างให้กับทุเรียน
พิเศษ ดินจะเป็นสีแดง
ค่ะและอีกอย่างหนึ่งนะคะเอกลักษณ์ของดินภูเขาไฟคือสีแดงนะคะดินแดงสังเกตได้ว่าถ้าใครมาแถวบ้านเราเนี่ยเท้ากลับไปนี่เท้าจะแดงเลยนะคะก็ประมาณนี้นะคะ
สีแดง
ค่ะขอทราบว่า สวนนี้ตั้งอยู่ที่ไหนของอำเภอกันทรลักษ์คะ
สวนอยู่ที่ บ้านพลทองนะคะเข้ามาข้างในบ้านพลทองค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราขึ้นชื่อสวนแล้วก็เบอร์โทรให้ถ้ามีคนสนใจเราส่งทั่วประเทศไหม
ส่งค่ะส่งทั่วประเทศเลยค่ะส่งตอนนี้เราดีลกับในส่วนของไปรษณีย์จะมารับถึงสวนนะคะก็ส่งรวดเร็วทันใจ1วันถึงกรุงเทพนะคะ
ค่ะ ขอดูออเดอร์ของวันนี้หน่อยค่ะ
ค่ะวันนี้
อันนี้มีเจ้าของหมดแล้ว
วันนี้ลูกค้า มีเจ้าของหมดแล้วค่ะจองหมดแล้ว
อันนี้คือกี่วันทานได้คะ
นะคะ จริงๆแล้วถ้าทุเรียนอ่ะมันจะเริ่มที่ประมาณ5วันนะคะ 5วันขึ้นไป5
ค่ะ
ถึง 10วันนี่คือทุเรียนเพราะว่าการตัดทุเรียนเราจะตัดที่ประมาณ 90% ก็คือทุเรียนแก่ถ้าเรารอไปนานกว่านั้นทุเรียนเรามันจะร่วงนะคะก็5 ถึง 10วันแล้วแต่ลูกนะคะถ้าลูกใหญ่ก็จะรอหน่อยค่ะ
ค่ะ นี่เรามี QR code
ให้แล้วค่ะ
ขอดูตัว โอ้ยหนัก
หนักไหมคะ หนักไหม
หนัก
เอานี้เนาะ
อ่ะดูว่าการติดต่อช่องทางการติดต่อค่ะ
เนี่ยนะคะ นี่ค่ะสวนตาทองนะคะมี QR code นะคะแล้วก็จะมีเบอร์โทรมี
มีไลน์ แล้วก็มี Facebook ให้สแกน เดี๋ยวนี้ติดต่อง่ายง่ายมาก
ใช่ ค่ะแล้วก็มาตามพิกัดได้เลยนะคะนี่จะเป็นเบอร์โทรค่ะ
โอเค
ก็คือว่าถ้าเราอยากทานทุเรียนที่อร่อยก็คือต้องรอให้ทุเรียนสุกต้องใจเย็นๆนะคะต้องใจเย็นๆนิดนึงเพราะว่าชาวสวนเนี่ยจะตัดทุเรียนที่แก่จัดนะคะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าอยากกินแก่จัดอยากกินทุเรียนภูเขาไฟแท้ต้องมาที่สวนนะคะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเรา วันนี้นะคะก็ขอบคุณพี่จีนมากแล้วก็น้
ค่ะ
ปอแปะจ้ะ
องปอแปะนะคะที่ให้ ชัยรุ่งเรืองยนต์สาขาอำเภอกันทรลักษ์มาชมสวนนะคะแล้วเราก็จะเอาไปเผยแพร่ใน YouTube สามารถติดตามได้ในเพจของเรานะคะเพราะเราก็ ส่งเสริมค่ะส่งเสริมของดีจังหวัดศรีสะเกษนะคะวันนี้นะคะหจก.ชัยรุ่งเรืองยนต์นะคะก็พามาชมสวนสามารถติดตามได้ในคลิปตอนต่อไปได้เลยนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ถ้ามาเยี่ยมชมทุเรียนภูเขาไฟแล้วก็อย่าลืมแวะเยี่ยมชมโชว์รูมแทรกเตอร์จอห์นเดียร์สาขากันทรลักษ์ครับยินดีให้คำปรึกษาแนะนำครับ ขอบคุณครับ